สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีสันดานหมานะครับนะอียานนะครับนะอีนมยานนะครับ ตลาดตลาดนะ อีนมยานนะครับ บานตะไลนะพี่ครับ ได้ออกมานั่งไลฟ์สดทำคลิปนะครับนะ คือในคลิปเนี่ยนะครับ เป็นคลิปที่ผมออกมาพูดนะถึงเรื่องเจ้าที่ป่ามงป่าไม้นะครับ แต่อีสันดานนี้ขึ้นหัวข้อว่า ลองลูกหมดลมหายใจบ้างไหมนาทีใจบาป กูอยากจะฝากไปถึงมึงนะครับ ก็ลองให้ลูก ลองโคตรเง่าสักราช มึงหมดลมหายใจก่อนสิ เข้าใจปะเออ ยาน ไอ้หน้าส้นตีนนะครับนะ
ป่าไม้
อืม
นะครับ เกี่ยวกับป่าไม้อะไรบางอย่าง เพื่อที่มันมีผลเนี่ยเขาอยากรู้ไง เพราะว่าท่านก็ไม่ได้มาติดตามชีวิต
อืม
ว่าทุก
คุยกับผู้ชายคนนี้ คนที่มีประวัติอาชญากรรมอย่างช่ำชอง คนที่แม้กระทั่ง
คนที่มีอาชญากรรมอย่างช่ำชองโกงแชร์ทองปลอม มีอยู่แค่นี้ครับ ก็ยังดีฝั่งมึงนะครับนะ มีหมายจับนะครับ ไม่กลับไทยนะอีส้นตีน
ไอ้พวยยังไม่เอา คนที่อีเถิกบอกว่าเป็นคนเจ้าเล่ห์ขี้โกง
<coughs> คนว่าไอ้เถือกเป็นคน
ขนาดจำเลยในคดี
เป็นคนที่เธอบอกว่าเจ้าเล่ห์ขี้โกงคำไหนครับ อืม นะ ป้าพูดคำไหนครับ เจ้าเล่ห์ขี้โกงครับ มึงจะตอแหลใส่ไฟอีเวน คนอย่างกูไม่เคยโกงใคร คนอย่างกูเข้าสู่ขบวนการ ทองปลอมไม่มีนะครับ นะ แต่เรื่องแชร์มีแต่ไม่ได้โกงนะครับ เคลียร์หมดแล้ว อีสันดานหมานะครับ พูดมั่วตัวไปเรื่อยเปื่อยอีสันดานเวรนะครับที่เสีย
ฆ่าเด็ก ยังไม่อยากคบด้วย
อืม
เขากล้าพูดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงโทรหาเขา แต่ยังว่านะ
กูบอกตอนไหนว่าเจ้าที่ระดับสูง อีสัตว์ เจ้าที่ระดับสูงระดับเจ้าที่ระดับสูงระดับพลนู่น พลเออ เออ อันนี้ระดับร้อยระดับพันอีเวน นะครับ
คะ อ้างหัวหน้าพยัคฆ์ไพรก็อ้างมาแล้วราวกับซีปึกกันเมื่อไหร่จะเฮ้ยชาญชัย โดดกับกูสักกลมไหม
อ้างส้นตีนอะไร กูมีลายท่านชาญชัย กูอ้างอะไร ฮะ อีอียานอีส้นตีน ไม่เหมือนมึงเราไปด่าคนรักป่า อีส้นตีนหน้าหมา มึงนี่แม่งสุดริมทิ่มประตูจริงๆเรื่องของการบงการบิดนะครับ นะ
คือเขาอ้างได้อย่างหน้าไม่อายอย่างที่เขาเคยทำอ้างเป็นมือขวาของหมอชลน่าน
กูไปอ้างตอนไหนว่ากูเป็นมือฝา กูแค่เคยไปหาเสียงเขา กูไปอ้างตอนไหนว่ากูเป็นมือฝาอีเวน ฮะ กูเป็นแค่คนขับรถอีสัตว์ไม่เหนือรถกูนะแอลพาดกูนะ อีส้นตีน
ไปช่วยหาเสียงไปนั่นไปนี่จนโดนด่ามาแล้วก็หน้าไม่อาย
แล้วมึงอะน่าอายอะไรสัตว์โดนหมายจับไม่กลับไทย นะ คนอย่างมึงมีอาชญากรรมลักของในห้าง ฉี่ตู้โทรศัพท์ อีชาติหมาหน้าไม่อาย คนดีๆครับลักของในห้างขี้ขโมยคนดีๆครับขี้ขโมยนี่คนดีนะครับ คนขี้ขโมยคนดีนะครับ คนอะไรที่มันเมาแล้วมันมันฉี่โทรศัพท์ ฉี่ตู้โทรศัพท์คนดีนะครับ คนดีโดนหมายจับครับนี่แหละครับจบแพทย์ ฮะ
อ้าง
ใครก็ได้ครับพามันไปหาหมอหน่อยครับ
ว่าไปเซ็นสัญญาทำการค้าทำโปรเจกต์ร่วมกันกับอดีตดาราดัง
ตรงไหนเอาหลักฐานมาพวกกูอ้าง กูไปบอกตรงไหนกูเซ็นสัญญาไหนสัญญา
ได้อย่างน่าไม่
กูไปนั่งแดกข้าวกูไปอุดหนุนเขาในฐานะกูเป็น เอฟ ซี เออ กูแค่เอาของไปฝากเขาเอาของเอาครีมไปฝากเขากูเป็น เอฟ ซี เขาอีเหี้ยอ้างพ่ออ่ะ
อาย ขนาดเขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพราะกลัวความเดือดร้อน
อืม ที่ก็ลงที่จำวันเพราะเขากลัวพวกมึงเนี่ยเข้าไปวุ่นวายกับเขา ระหว่างกูไปกับพวกมึงไปกูไปกูไปกินข้าวไปอุดหนุนเขาหมดไปสองสามพันต่อมื้อ แล้วกูเอาของใช้ ผลิตภัณฑ์เอาไปให้เขากินให้เขาใช้ กูมีแต่ให้แต่พวกมึงไปสร้างความวุ่นวายกับเขาเขาเลยไปลงบันทึกประจำวันพวกมึง
ก็ยัง
ยัง
เฉยๆไม่มีขอโทษไม่มีอะไรน่าไม่อาย
เฉยๆอืม กูต้องไปขอโทษอะไรเขาว่ากูเป็นลูกค้าเขากูเป็น เอฟ ซี เขาอีชาอีชาติหมากูต้องไปขอโทษอะไรกูไปกินหมูหันเออ กูต้องไปขอโทษอะไร ฮะกูขอไม่ให้เขากูจะมีจะนำสิ่งดีๆมาให้เขากูต้องไปขอโทษเขาเรื่องอะไร มีแต่มึงมึงพวกมึงเข้าไปวุ่นวายเขา สกะคือกลัวกลัวกูจะไป เหรอได้นะได้ดี
นี่พอเห็นตัวเองเล่นมุกตำรวจโทรหา
นี่พอ
ไอ้ไหลเอาไปเล่นต่อ แล้วก็คนฮือฮา
กูเล่นมุกตำรวจโทรหาไอ้ไหลเอาไปเล่นต่อไอ้ไหลมันไม่ได้เอาไปเล่นต่อเขาโทรหามันจริงแล้วก็โทรหากูจริงแล้วมึงไปส้นตีนอะไรนะนักหัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่มึงไหมเนี่ยฮะ กูต้องเอาคลิปเสียงมาเปิดไหมอ่ะมันจำเป็น ไม่เข้าทางกูไม่ทำเข้าใจไหม แต่เขาโทรหากูเพราะอะไรเพราะกูคือคนสำคัญไม่เหมือนมึงอีเวนนั่งอยู่ต่างประเทศโดนหมายจงหมายจับคนที่มีหมายจับตำรวจทำให้ครบ เพราะมึงเป็นอย่างนี้ไงทนายต่อถึงติดคุกได้ไงอีเวนติดคุกนะติดคุกนะไปช่วยเนี่ย ยาวด้วยกูดูทรงแล้วยาวออกมายาวเลย นะครับ ฮะ มึงช่วยทนายต่ออะไรบ้างไหมน่ะมึงไม่สงสารทนายต่อบ้างเหรอเพราะมึงปากมึงเป็นอย่างนี้ไง
มากเพราะของไอ้ไหลมันเข้าเขาแต่ของไอ้ไหลน่าจะมีตำรวจโทรมาจริงแต่น่าจะโทรมาปรามที่ยายมาบอกยายให้ปรามลูกชายไอ้นี่ก็บอกว่าตำรวจก็โทรมาหาผมด้วยแล้วก็โทรมาหาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ตำรวจโทรมาหากูเพื่อขอช่อง YouTube ของพ่อพระเอกแม่นางเอก ก็โทรมาคุยสารทุกข์สุขดิบกูมีเบอร์ท่านเข้าใจปะเขามีไลน์กูเขาโทรมาหากูสิ เออถามว่ากูยังอยู่ในพื้นที่ไหมแล้วมึงเป็นส้นตีนอะไรกระวนกระวายอะไรอ๋อตำรวจไม่โทรหามึงเพราะอะไรเพราะมึงมีหมายจับไง
ตำรวจ
<laughs> อีเหี้ย
ท่านก็บอกผมว่า
อืม
ปามอีดำแล้วอย่าปากมาก
อืม
ท่านเคยทำคดีนี้แต่ตอนนี้คดีจบไปแล้วแต่ท่านก็อยากรู้เรื่องผลของ ศาลอุทธรณ์นั่นนู่นนี่ท่านทำไม
อีนี่นะครับใครก็ได้นะครับว่างๆพามันไปโรงพยาบาลจิตเวชที่ตากสินหน่อยหรือโรงพยาบาลจิตเวชที่ศรีธัญญาหน่อยนะครับผมดูทรงแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักอีชิบหายเพราะมันเป็นอย่างนี้ครับออกไปด่าลุงลุงสนทะนะครับลุงสนธินะครับไปด่าคนนู้นด่าคนนี้จนทนทำให้เรื่องราว มันบานปลายแล้วก็ยังไปแอบอ้างครับว่าทนายตอเขียนจดหมายออกมาจนออยสีออกมาแฉอีเวนเพราะมึงเป็นอย่างนี้ทนายตอถึงติดเนี่ย นะครับไม่ได้ช่วยอะไรทนายไม่ได้ช่วยอะไรทนายตอเลยเลยทำให้ทนายทนายตอพัง นี่นะคะจดหมายนะคะทนายตอเขียนมาให้ฉันนะคะเอออย่างนี้นะคะเป็นจดหมายจากเรือนจำนะคะ มึงสำคัญตัวผิดไปเนี่ยอีสัตว์นี่ครับมึงนี่ครับคือตัวมิจฉาชีพขี้ลักขี้ขโมยใครจะไปคบครับทุกท่าน ผมถามทุกท่านหน่อยครับอีนี่ขี้ลักขี้ขโมยครับขโมยของในห้างมันมันเป็นคนพูดเอง ฉี่ในตู้โทรศัพท์ มีหมายจับสองหมาย กลับไทยไม่ได้ คนประเภทนี้มิจฉาชีพประเภทนี้พวกคุณไปคบกันเหรอครับ ฮะ อีสัตว์นั่งตายสิครับ ขอให้ทุกท่านนะครับสงบสติไว้อะไรกับอียานหน่อยครับสักสองสองวิ ขอบคุณครับแค่นี้พออย่าให้มันอย่าให้อย่าไว้อะไรมันนานอีสันดานหมาตัวเนี้ย
จะโทรไปหามึงทำไม ถ้าเขาอยากจะรู้จริงๆ ต่อสายหาธรรมรังสีไม่ดีกว่าเหรอ
เขาโทรมาหากูทำไม ตอนสายถึงธรรมรังสีไม่ดีฟเหรอ เขาจะไปโทรหาธรรมรังสีทำไมเขาเป็นเขาเป็นอ่าเขาทางกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคู่กรณีกันทางทางด้านกฎหมาย มึงจะให้ตำรวจโทรไปหาธรรมรังสีมึงบ้าหรือเปล่า มึงเอาสมองอะไรคิดอีเวนเขาโทรมาหากูเขาขอช่อง YouTube กูบอกกูไม่รู้ เข้าใจไหมอีชาติหมา
ระดับท่านต่อสายหาอัยการด้วยกันไม่ดีกว่าเหรอ เขาจะ
นี่ครับสิครับในคลิปพูดถึงเรื่องเรื่องกฎหมายแต่หัวข้อลองลูกหมดลมหายใจบ้างไหมนาทีใจบาป เออกูฝากถึงมึงนะ ลองให้ลูกมึงหมดลมหายใจบ้างบ้างไหม นะอีบานตะไลใจนรก